ก็วันนี้เรามาอยู่ใน เอ่อ เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ SkyWar ครับ โอเค ก่อนอื่นก็เก็บแม่งให้หมดก่อนนะครับ เอ่อเท้า กางเกงดาบ snowball เนี่ย ของดีเลยครับ เอาไว้ยิงหัวพ่อครับ โอเค ไม่ใช่ โอเค ถือว่าเป็นของที่โอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่อีกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค โอเค และ X นี่ครับ เปิดดูดิ เปิดไม่ได้วะครับ โอ้ โอเคครับ คือตอนนี้เรามีลาวาแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเคไปเตอลงเตอรี่หมดช่างแม่งไปก่อนครับ ขอแค่กูมีลาวาอะ กูก็ดีใจแล้วครับ โอเค ใส่ไปครับ ให้ครบครับ อย่าให้ขาดนะครับ มีคนไปถึงครับ แต่เราไม่ต้องรีบครับ หลักการคือรอให้เขาตายหมดก่อนครับ แล้วไปฆ่าคนที่ เหลือรอดเพียงคนเดียวครับ เออก่อนอื่น ยิงไอ้บ้านนั่นก่อนดีไหมครับ ทำไมครับ เออรู้สึกว่าก่อนที่จะ โอ้ อ๋อ อุ๊ยนาย นายใจเย็น นายอย่า โอเคครับ นั่นนั่นนั่น เฮ้ย อื้อหือ ไม่ทันครับ We are, we are to the world. We are, we are to you. To the world. We are, we are to you. โอเคครับ แดกไว้หมดครับ อ่า ไฟไฟหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่ครับ โอเค ตายซะนะครับ คือผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่รอมันเข้ามาครับ แล้วก็จัดการคิวซะอ่ะ โอเคครับ จบเลยครับ เกมค้างครับ โอเค แม่งเอ้ย มา อีกทีครับ แบตผมจะหมดละ ใครอยากเอารหัสนี้ไปใช้ก็ใช้ได้ครับ แต่อย่าไปเกรียนนะ เข้าวอร์ป เย้ โอ้ได้ใหม่นี่มีหนึ่งสองสาม สี่ น่าจะหลายคนเลยนะ เออโอเค ไม่ต้องรีบครับ แต่ ผมจะเล่นหนึ่งรอบนะครับหนึ่งถึงสองรอบนะครับ ไม่นับรอบตะกี้นะ เพราะว่ารอบตะกี้แม่งเฟลครับ โอเคครับ แล้วผมเอ่อเดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับช anel ของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องติดต่อกันก่อนนะครับว่า เขาชื่อ channel อะไรนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจจะเข้าไปดูครับ แต่ผมแนะนำครับเข้าไปดูหน่อยก็ดีครับ ก็แล้วใครที่มาดูก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ครับ โอเค อย่าลืมกด subscribe channel ผมนะครับ โอเคต่อ ถือว่ายังอยู่ในขั้นกากอยู่ครับ รู้แล้วทำไงครับ ผมว่ามันต้องมีอีกครับ เดี๋ยวต้อง กันตกไว้ก่อนครับ โอเค let's go อะ ดีครับ ไม่ต้องรีบครับ เราก็ตายครับ ไม่ต้องห่วงครับ ของเราจะดีหรือเปล่าครับ ขอแค่ชนะก็เป็นพอครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ก็เก็บให้หมดครับ ไม่ต้องไปเหลือให้ใครเขานะครับ อ่า หมวก หมวก ขอดาบหิน ไม้ หิน โอเคครับ ใส่ นี่ดีวะ โอเค ก็ถือว่าชุดยัง กากนะครับ ยัง เซ็ต โอเคครับ เดี๋ยวผมจะล้อไปตามเกาะหรือ จะไปเลยดีครับ ถ้าเอาตามความรู้สึกครับ มันต้อง จัดของสักครู่ครับ บีทรูทเป็นสารอาหารที่กากมากครับ ผมจะจัด จัดและจัด โอเค เอ่อ หิน ตรงนี้ก่อนนะครับ เออ ใช่ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่ โอเค แล้วถ้าจะ ติชมนะครับ ก็ ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ โอเค เออรอบเดียวพอนะ เผื่อแบตผมหมดครับ โอเคครับ คือเราต้องสร้างแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็วาง กันตกนะครับ โอเค คนเรามีทำอะไรต้องมีการพลาดด้วยนะครับผม โอเค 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 คือตอนนี้ผมเสียวตกมากครับ ปุ๊บ โอเค นี่ครับ ตามที่ผมคิดไว้เลยครับ เดี๋ยวฟันมันจากด้าน นี้เลย ไม่ ไม่ โอเคครับ จบแล้วครับ อันนี้ผมก็จะมาแค่ เอ่อ เฮ้ย โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ครับ อันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา IP address ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ